โอ้ ยอดบักอื้อบักแตงคือบ่งามแท้นอปลูกไว้นี่กะว่าสิ เก็บไปลวกกินกับป่นกับแจ่วแหน่ก็บ่โอ้ยบ่แม่นมันห่วงหมดแล้วบ่หมากมันเนี่ย
ยายยาย
เออเสียงไผนอ
อยู่สายเลย
อยู่หลังบ้านอยู่หลังบ้านระวังหมาเด้อ
โอ้ยผูกโซ่ปะล่ะ
บ่ผูกแล้วบ่ผูกบ่ผูก แต่ว่ายายยายฉีดวัคซีนมันแล้วล่ะ
เออใกล้แน่สิล่ะ อ๋อยอดบักอืองามเลยยาย
แม่นไผล่ะเนาะนี่
อ๋อก็ผมนี่แหละเนาะ
โอ้โอ้โอ้
มีแนวมาฝากได้ยายเลย
ได้หยังมาฝากยาย
โอ้ยไปให้ไปสวนก็เห็นหน่อไม้มันงาม ก็เลยบ้าคิดฮอดยายก็เลยหักมาฝากยายสะดอกว่า สิต้มก็ได้แกงก็ได้นะยายเด้อกินแรงอิ่มอยู่ดอกนอเดียวก็ได้เนาะเอ้า
เอ้า หน่อไม้คือส้มเปื้อนล้างไปละหำ
เอา หน่อไม้น่ะล้างแล้ว หำน่ะมือแรกอาบน้ำจังสิล้าง เอาใจเอาไปเฝ้าเมื่อ
มันเป็นหยังคือเว้าแปลกๆสิฟ้าวไปหยังกระดอกกระเดียแท้หำ
เฝ้าไปอาบน้ำล้างหำ
บักพี่บ้านี่มันเป็นหยังคือเว้าแปลกๆว่ามื้อนี่ พอดีละสิได้หน่อไม้ แกงใส่ยอดบักอื้อ